แทมแทม ครับครับสวัสดีครับนะพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่สุขคนนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผม NONPOR CHANNEL เช่นเคยครับ เห็นต้นหน้านี่จะเป็นหอยครับ มาพอกันในเรื่องของหอยอีกแล้วนะครับวันนี้เนาะ <laughs> หอยแครงอันนี้หอยตั้งหอยแครงบ่จังใดเนาะ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่แน่หน่อยแน่กลางแน่ นี่คัดใส่มาเลยครับนี่ ใหญ่อยู่เด้อนี่ โอ้มือผมนี่ใหญ่เติบ โอ้ย3 นิ้วนะ <laughs> ประมาณนี้ครับเราจะไปลวกกันเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกันครับง่ายๆนะมื้อนี้นะสวบมับสวบมับโลดเนาะโอ้น้ำลายแตกจากเลยนี่พี่น้องหอยทั้งนั้นเลยนี่1 กิโลครับ ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่นะ100 กว่าบาท100ปลายๆนะ สุดยอดที่สัน
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เอาไปยัดใส่ เขียวๆนี่คือมะระ ขี้นกนะครับนะกั้นกลางระหว่างความแซ่บนะ ซัดจัดความขมเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ สิบใหม่นะพี่น้อง อันนี้ก็หอยตัวใหญ่กันเลยนะที่เหนียว ที่นี่ <laughs> ก็สิไปซิมกันนะครับ ฝากท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะพี่น้องเนาะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับเดี๋ยวมาราดกันเลยนะครับ เอาละ แซ่บนัวกันเลยโอ้โห สายขมมาเด้อพี่น้อง นี่มาตืมความขมเข้าไป นะจุ่มอีกรอบ <laughs> จะฉีราดนี่ยังล่ะ ราดยั่วน้ำลายจักหน่อยนึง โอ้ <coughs> หิน <coughs> คุณน้องหอยเนาะ ขึ้นสมองเลย น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานครับ พอแล้วอันนี้ เก็บได้ มัน ยองกันหมองนี้เลย ไปไปมามุนนี่เลย เงาครับหอยลิ้นไก่เด้อ เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกัน กินบ่สุภาพจังใดขออภัยด้วยนะครับ ในความอร่อยนั้น มีความขมที่แทรกอยู่ กั้นกลางระหว่างความ นัว ขมกับแซ่บคือกันนะ บรรเลงลงไป วันนี้ลืมเอาแนวมาเช็ดปาก มาแล้ว กลมเผ็ด หอยใหญ่ใหญ่ นะครับ ตะแคงหอยใส่น้ำจิ้มจวด ป๊าดพี่น้องสะใจดีเลยนะ หลายเติบตัวนี้กิโลหนึ่ง เปียกมันนะ เปียกได้หลาย หันเบื้องยามดึกๆก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลุด มาแล้ว ขมลำ โอ้ อันนี้10ไม้ครับ ใส่เขียวเป็นประโยชน์ เหลือน้อยเดียวนึง บ่ได้โอเค ก็ตามเคยครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจในช่อง NONPOR CHANNEL ช่องนี้นะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะพี่น้องเนาะ นะกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็มาแซ่บๆน้ำกันทั้ง4คลิปหน้าครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ